Happy New Year นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะเป็นคลิปแรกของต้นปีของจ๊ะเอ๋เลยนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ กับอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นรุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นโมเดล Year สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะพามาชมนะคะว่าสำหรับรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยมีการปรับโฉมอะไรกันบ้างนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ ได้ออกแบบมาใหม่นะสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวรังผึ้งนะคะ เพิ่มช่องระบายอากาศนะที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะรังผึ้งของเขาจะเป็นสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าของเราก็จะเป็นกันชนที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีห่วงลากจูงมาให้ด้วยสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ยก็ยังเป็นโคมไฟหน้าเดิมนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะเป็น Multi Reflector แอล อี ดี นั่นเองมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะ แล้วก็มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยคิ้วล้อของเขานะคะจะเป็นคิ้วล้อเป็นสีดำเป็นพื้นแบบเรียบๆนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อยาง เปลี่ยนแค่ล้อยางนั่นเอง ล้อยางเนี่ยลูกค้าอัปเกรดเป็นล้อยางขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้หน้ายางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ มาเป็นยางของ ดีเซนติกนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลายมาเวลในส่วนของตัวลายล้อแม็กเนี่ยเป็นลายมาเวลที่เป็นเป็นลายล้อแม็กของมาเวลนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลายเนี่ยเจ๊มีให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะว่าจะไม่ว่าจะเป็นลายมาเวลลายดอกไม้ มีทุกลายเลยให้ลูกค้าเลือกเป็นร้อยๆลายเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบลายนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ในแก้มของด้านข้างเนี่ย จะไม่มีคำว่าเทอร์โบแล้วนะคะ ก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังให้คงในส่วนของตัวช่องระบายอากาศแก้มด้านข้างให้อยู่นะคะ มีมาให้เหมือนเดิม ในส่วนของตัวกระจกหูช้างเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระจกหูช้างที่เป็นสีดำเงาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย ในส่วนของตัวมือจับประตูนะคะ ก็เป็นสีดำด้านเห็นไหมคะ ตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดในเรื่องของตัวเบ้ากันรอยสามารถติดตั้งได้ อยากจะเป็นติดฟิล์มใสก็ได้นะคะ มีให้เลือกสองแบบเลยนะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มเนี่ยเราก็ติดเป็นฟิล์มเซรามิกเกรด A ให้นะคะ ตัวนี้นะคะการรับประกันของฟิล์มเนี่ยอยู่ที่ สิบ ปีเลยนะคะ ลูกค้าอยากจะเลือกเป็นความเข้มอยู่ที่ สี่สิบ หกสิบ ได้เลยนะคะ จะเห็นมีทางเลือกให้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดเหยียบด้านข้างนะคะ เราก็มีมาให้แล้วเป็นสีดำล้วนนะคะ มาพร้อมกับตัวล่องตัวนี้ช่วยป้องกันในการกันลื่นไถลนั่นเอง เวลาลูกค้าเนี่ยจะเหยียบขึ้นที่ตัวรถนะคะ ตัวนี้ป้องกันการรองเท้าไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ให้รองเท้ามันลื่นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ pop-up นะคะเปิดปิดตามการล็อกประตูของเรานั่นเองนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิง เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล บี สิบ บี สิบ บี ยี่สิบ นั่นเองนะคะ สามารถเติมได้นะคะ แล้วก็ บี เจ็ด ด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยตัวนี้จะเป็นกาบ ตัวนี้นะคะเสริมมาในส่วนของตัวกาบครอบฝากระบะท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนั่นเองนะคะ เป็นไฟสีเหลืองนั่นเอง ลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นไฟ แอล อี ดี ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ยังมีในส่วนของตัวไม้บรรทัดที่ให้มาด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถวัดขนาดของสิ่งของได้ด้วยมาพร้อมกับตัวล็อกสิ่งของนั่นเองนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ปูพื้น liner นะ นะคะ แถมให้นะ liner ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะยังให้มาเป็นกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาพร้อมเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเนี่ยเป็นกันชนสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีคำว่า เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะคะ ว่าภายในของเราได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างเนาะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลัง ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ให้เบาะหนังแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปขอเบาะหนังเพิ่มจากเซลล์แล้วนะคะ อันนี้เราให้มาจากโรงงานเลย เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยสีเทานั่นเองนะคะ ด้านหลังก็ยังมีช่องเสียบปลั๊กนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ มาพร้อมกับตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้ากันเลย ด้านหน้านะคะ เราก็เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะ ไม่ได้เป็นแยกนะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีปรับการปรับพนักพิงหลัง แล้วก็ปรับความสูงต่ำของเบาะได้ด้วยนะ ขึ้นลงนะ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะคะ ภายในก็ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ตัวคอนโซลภายในนะคะ ที่เป็นสีดำนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำล้วนให้แล้วนะคะ จอตรงกลางที่เป็นจออ่า Sync โฟร์ เอ เนี่ยก็ให้มา สิบจุดหนึ่ง นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมระบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย ไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็น อ่า Android หรือเป็น iPhone สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานระยะทางไกลนะคะ ด้วยการล็อกประตูรถหรือคลายล็อกประตูนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ หก สปีดออโต้นั่นเอง สามารถ change เกียร์เป็นเกียร์ manual ได้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ระบบ auto start stop นะคะ ที่เป็นตรงนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถโหมดปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมด สี่ โหมดนั่นเอง มาพร้อมช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้จะมี Type C ให้ด้วยนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือดึงนะคะ มาพร้อมกับตัวที่เป็นที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ตรงช่องตรงกลางเนาะมีให้ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับนะคะ ปรับพวงมาลัยได้ด้วยนะ อันนี้คือปรับได้ สี่ ทิศทางเลยนะคะ ตัวนี้สามารถยกขึ้นยกลงนะคะ ดึงเข้า ดึงออกได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะ multifunction ที่พวงมาลัยมีให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงผ่านจากจะลดเสียงหน้าจอนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้รับโทรศัพท์ได้นะคะ แต่ว่ากุญแจนะคะเป็นกุญแจบิดสตาร์ทนั่นเองนะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเป็นกุญแจรีโมทให้ แต่ว่าการสตาร์ทรถเนี่ยเป็นระบบบิดสตาร์ทให้นั่นเองค่ะ ปุ่มปรับไฟหน้านะคะ ตั้งเป็น auto หรือ manual ก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ มีปุ่มควบคุมในส่วนของตัวกระจกมองข้าง ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนั่นเองนะ ในส่วนของตัวราคานะคะ ราคาเปิดตัวมานะคะ ราคานะคะของเราเปิดตัวมาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ แต่พิเศษนะสำหรับลูกค้าดูไลน์นี้นะ จองเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาสุดพิเศษอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ สีนะคะมีให้ลูกค้าเลือกนะทั้งหมด สี่ สีนั่นเองค่ะ สีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีเทานั่นเองค่ะ มีให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าชอบสีไหนอยากได้การตกแต่งแนวไหน สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ add ไลน์มาพูดคุยกันนะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะ มีให้ทุกแบบเลยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ